ต่อยอดจากความดังของเอเลี่ยนโรมูลัสแล้วกัน
ก็ อ่า
ก็
อ๋อ
มีคนไปถาม Fede Alvarez ผู้กำกับของเอเลี่ยนโรมูลัสว่า สนใจอยากจะกำกับ Alien vs Predator หรือเปล่า
อ้าวก็จะทำอีกแล้วเหรอ
ก็แย่ก่อนไง ลองถามดู
อ่า
ว่าสนใจไหมก็สไตล์ของเขาก็น่าจะได้อยู่คำตอบน่าสนใจมาก เขาบอกว่าสนสิทำไมจะไม่สน แต่ไอเดียของเขาน่าสนใจกว่า คือเขาบอกว่าถ้าเขาจะทำ Alien vs Predator เนี่ยนะ เขาจะกำกับคู่กับแดน ทรัตเทนเบิร์กซึ่งเป็นผู้กำกับจาก หนังเรื่อง Prey
อ๋อหนังขวัญใจผมเลย Prey
ใช่ ซึ่งเขาเป็นเพื่อนกัน
อ่า
เขาบอกว่าเขาจะทำเหมือนที่โรเบิร์ตโรดริเกซทำกับเควินติน ก็คือเขากำกับครึ่งหนึ่งแล้วก็ให้แดนแททเทนเบิร์กกำกับอีกครึ่งหนึ่งคนละครึ่ง
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่า จะร่วมพัฒนาบทด้วยกันในความเป็น Alien Predator นะ คิดว่ายังไง น่าสนไหมโปรเจกต์นี้ถ้าสองคนนี้ได้ทำอย่างที่เขาคิดกันอย่างที่เขาหวังกันเนี่ย
เอาว่าเรายังอยากเห็น Predator ซัดกับเอเลี่ยนอยู่ไหม
เรามองอย่างนี้นะว่าถ้า สร้างเรื่องให้การเจอกันของสองตัวเนี้ย make sense น่ะเรายังโอเคอยู่นะ คืออย่างตัว AVP อันแรกเนี่ย ภาคแรกเนี่ย เราก็โอเคกับเงื่อนไขที่มันสร้างมานะ ว่าทำไมเอเลี่ยนกับ Predator ถึงเจอกันได้เนี่ย มันสามารถเชื่อมโยงเงื่อนไข น่าสนใจ แต่ว่าตัวหนังเองต่างหากที่มันทำให้ศักยภาพของ 2 ไอคอนเนี่ย ใช้ได้ไม่เต็มที่เลยกัน ก็ มีแต่แอคชั่นแต่ความเป็นแนวหนัง mood and tone หรืออย่างอื่นของความเป็นเอเลี่ยนหรือความเป็น Predator มันก็หายไปทั้งสองส่วนเลย เหลือแต่แอคชั่นสัตว์ประหลาดปะทะกันอะไรเงี้ย
อืม
ก็สนุกไปอีกแบบ enjoy ได้นะ สนุกก็เพลินนะทั้งสองภาคเลย
ไม่รู้สิแต่ว่า เอาว่าอยากดูไหมเนี่ย ประเด็นคืออยากดูถ้าเกิดเห็นอะไรบางอย่างออกมาสักหน่อยมันจะไปแนวทางไหนเนี่ยต้องเห็นสักหน่อยแต่ ถามว่าเรายังอยากดูมันอยู่ไหมเนี่ย ผมตีขลุมแล้วกันนะ คุณผู้ชมครับเราน่าจะอยากดูมันอยู่แหละอะเพราะถ้าเราดู ไอ้คิงคองตีกับก็อดซิลล่าได้เนี่ย พี่เอเลี่ยนกับพี่ Predator ของผมเนี่ยมันต้องได้
อืม อืม
ผมรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดจะเป็นการ crossover หนุกๆอะผมอาจจะไม่รู้สึกว่าเอ๊ยยังไม่น่าชวนซื้อเท่าไหร่นะแต่คิดในแง่ของโลกยุคปัจจุบันที่ต้องขายอะไรเป็นจักรวาลหรืออะไรเงี้ยผมว่าถ้าจะอัปเกรดยกเครื่องสักทีก็ทำให้มันเหมือนคอง
อืม
vs Godzilla ไปเลยแล้วกันอะผมคิดอย่างนี้คือ
อื
ถ้าเกิดจะทำแบบนี้มันต้องทำให้ตัวละคร2ตัวนี้เป็นมากกว่าอะไรสักอย่างละต้องให้เป็นแบบนั้นไปอ่ะผมรู้สึกว่าผมตื่นเต้นนะถ้าเกิดจะไปอยู่สูตรนั้นนะ
คือเนื้อเรื่องรองรับอ่ะต้อง work
เออเออเออ
Alien vs Predator เนี่ย แค่จับตัวละครที่ดังมากๆมาเจอกันแล้วกัน
อ่า
แต่เราก็มองว่ามันแค่พอถูไถอ่ะสำหรับ AVP นะแต่ถ้าสามารถสร้างเรื่องมารองรับตรงนี้ได้ดีอ่ะ
อืม
มันก็ work นะเพราะจริงๆ Alien กับ Predator การ set up มันก็หลวมๆอยู่แล้วตั้งแต่หนังต้นฉบับอ่ะ
อืม สำหรับผม ไม่รู้สินะตอนนี้คนคงยัง ฮือฮากันอยู่หรือเปล่ากับเอเลียนโรมูลัสก็เลยคงอยากจะเห็นนะแต่สำหรับผมก็เอเลียนโรมูลัสที่รีวิวไปผมก็ยังรู้สึกว่าอย่างหน้าเดี๋ยวรอดูก่อนอะไรเงี้ย ผมว่าต้องจุดกระแสทั้งสองอันให้มันขึ้นมาหน่อยอะตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าเพราะว่า Prey มันบอกอะไรไม่ได้ไงเพราะว่า Prey มันเข้าใน Disney Plus ตอนนั้นเป็นหนังก็จริงแต่ว่าเป็นเข้าใน Disney Plus เราก็เลยไม่รู้ว่าการตอบรับของแฟนๆเนี่ย ยังอยากดู Predator อีกไหมหรือยังไงไม่มีตัวเลขบอกเราเลยว่าน่าจะไปต่อได้นะหรือยังไงอะไรเงี้ย แต่ถามว่ายังอยากดูไหม ผมอยากดู Predator ต่ออีกเยอะๆเลย
คือ Prey เนี่ยจริงๆเสียงตอบรับดีนะถึงจะลงสตรีมมิ่งก็เถอะแต่ว่าก็ได้รับคำชมแฟนคลับก็ชอบ
อืม
เขายกให้เป็นแบบเป็นหนัง Predator ที่ดีที่สุดเรื่องนึง
อืม
รองจากหนังต้นฉบับเลยด้วยซ้ำไป
อืม
ซึ่งก็แปลกตรงที่ว่าภาคต่อมาช้าประกาศแล้วนะว่าจะทำภาคต่อจะมีซีรีส์ด้วยหลายๆอย่างแต่ว่าการต่อยอดช้า
อืม อืม อืม
ขณะที่เอเลี่ยนเนี่ย เหมือนรอก่อนรอโรมูลัสก่อนแต่แผนก็มีเยอะ นอกจากโรมูลัสแล้วเนี่ยเขามี
อืม
Alien Earth อีกอันหนึ่งที่เป็นซีรีส์
อ่า
ที่หลังจากโรมูลัสออกมาปุ๊บก็โปรโมททันทีเพราะกระแสมันต่อเนื่องดี ก็น่าสนใจว่าโอเค สองเรื่องนี้ค่ายจะเอายังไง แต่ อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจคือ ทั้งสองเรื่องเนี่ยมีตัวละครหญิงโคตรดี
อ่าใช่ใช่ใช่
ทั้งเพลและโรมูลัส
อืม
เพลนี่ถ้าจำไม่ผิดเขาชื่อแอมเบอร์มิทันเดอร์
อืม
แล้วก็น้องแคลรี่สเปนี่ โอเคถ้าเป็น AVP คงเอาสองตัวละครนี้ไปเจอกันยากแหละเพราะอยู่ห่างกันประมาณ 300-400 ปี
อืม
<laughs> จากท้องเรื่องนะจากยุคอะไรในโลกของเราที่ตั้งแต่ยุคอินเดียแดงเนี่ยกับเอเลี่ยนเนี่ยโหไปอวกาศอีก100 ปีข้างหน้าเนี่ย
อืม
จะเชื่อมโยง2เรื่องนี้2ตัวละครให้มาอยู่ในเรื่องเดียวก็คงยากแต่โอเคหนังไซไฟคงทำได้แหละถ้ามันจะทำนะเขาจะหาวิธีการ
ขนาดไอตัว Predator แม่งยังย้อนกลับไปยุคแบบชนเผ่าอ่ะ
ได้อยู่อะไรเงี้ย
เออ
แต่ถ้าสมมุติว่า เอา2 character นี้2ผู้หญิงแกร่งในโลกของสัตว์ประหลาดทั้ง2คนเนี่ยมาอยู่ในเรื่องเดียวกันได้นะ
โอ้โห
ถ้าเขียนเรื่องให้ดีนะถ้าเขียนเรื่องให้ดีนะ
นะ
น่าสนใจนะ
เออนะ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 
<chuckles> แต่ถ้าพลาดนะก็ฆ่าตัวตายชัดๆเลยนะ
เออก็จริงก็จริงก็จริงแต่ผมยังหลงไหลในตัว Predator อยู่นะ ผมว่าปริศนามันยังเหลืออีกเยอะว่าสรุปแล้วมาจากไหนมาที่ไหนมาอะไรยังไงต่อผมว่ามันมีอะไรให้มันเล่นอีกเยอะอะผมรู้สึกแบบนั้นแต่ว่าของตัวเอเลี่ยนเนี่ยผมว่าเราก็เห็นมาประมาณนึงละคืออย่างแม้กระทั่งโรโมลัสล่าสุดมันก็คล้ายภาคหนึ่งมากเลยนะเอเลี่ยนโรโมลัสเนี่ยคล้ายเอเลี่ยนเดิมมากอะไรเงี้ยจนเรารู้สึกว่ามันไม่มีความเซ็กซี่เรายังหาความเซ็กซี่ใหม่ๆอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าเพลย์ผมรู้สึกว่ามันยังเซ็กซี่สำหรับผมอยู่นะ
อืม
รู้สึกว่าเฮ้ยไอตัวนี้มันจะทำอะไรได้อีก ความสุดยอดเทคโนโลยีความเจ๋งของมันอะไรเงี้ย ผมว่ามันมีอะไรอีกอะไรเงี้ย ถือว่ายังน่าดูสำหรับผมอยู่ทั้งสองเลยนะแต่แค่ว่า ทั้งสองเรื่องนี้มันขามันแข็งแรงแค่ไหนเนี่ยต้องใช้เวลาสร้างฐานนิดนึง
คือ Predator ข้อดีของมันก็คือมันมีจำนวนน้อยอ่ะถ้าเป็นหนังจริงๆก็มีแค่2ภาคอ่ะ
อืม
ไอ้ comic ไอ้เกมอะไรที่เหลือเนี่ย
ไม่นับ
เราไม่รู้ไงเราไม่ได้ตามไง ซึ่งพอเรารู้เรื่องน้อยอ่ะการที่มันมีหนังภาคใหม่ออกมาปุ๊บมันก็เลยยังน่าสนใจอยู่
อืม
detail ต่างๆหรือทฤษฎีต่างๆมันก็ยังไม่ได้โดนใช้จนซ้ำจนคนดูรู้หมดแล้วอ่ะ
อืม
ขณะที่เอเลี่ยนอย่างที่บิ๊กบอกแหละความรู้สึกก็คือมันก็เหมือนเดิมไอการต่อยอดมันอาจจะน้อยไปหน่อยสำหรับภาคใหม่แล้วกัน ก็เลยอาจจะข้อมูลเดิมๆอ่ะมันก็เลยอาจจะไม่ได้ต่อยอดแต่ทีนี้
อืม
ถ้ามารวมกันเนี่ย มันก็ต้องสร้างทฤษฎีสร้างเนื้อเรื่องสร้าง ที่มาที่ไป ให้คนดู เพิ่มมากขึ้นแล้วกันเพราะเพื่อให้มันน่าสนใจอ่ะมันไม่ใช่ว่า เรียกว่าเจอกันแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยอ่ะอาจจะ สนุกได้แต่ในการต่อยอดจักรวาลของตัวเองอ่ะถ้ามันไม่มีตรงเนี้ยคนดูก็อาจจะเซโนได้เหมือนกันนะ
อืม อ่ะถือว่าน่าดูแล้วกันดูเหมือนมันไม่ได้อยู่ในมือใครคนหนึ่งอ่ะมันกำลังเป็นการ brainstorm กันอยู่นะถ้ามันจะเกิดขึ้นนะ มันไม่ได้อยู่ในมือเฟเดคนเดียวไง
น่าสนใจว่านี่คือหนังจาก fanboy อ่ะ
อืมอืมอืม
ทั้งสองคนนะเขาก็เหมือนกับว่าเป็น fanboy ของทั้งเอเลี่ยนทั้ง Predator อ่ะแล้วถ้าเขาจะร่วมมือกันเนี่ย
อืม
เราก็มองว่าเขาก็ ไม่ทำลายภาพฝันตัวเองอ่ะ
อืมอืมอืม
เขาพิสูจน์มาแล้วจาก Prey กับโรมูลัสว่า นี่คือการยกย่องหนังที่เขาชื่นชอบแล้วเขาไม่ทำลายภาพฝันตัวเองแน่นอนถ้าจะทำ
อืม
AVP ก็ต้องมีไอเดียที่แฟนคลับมองว่านี่แหละควรจะเป็นน่ะ
อืม อ่ะรอดู
จะเป็นจริงหรือเปล่านะสำหรับคู่นี้นะอาจจะเกิดคู่หูคู่ใหม่ของวงการภาพยนตร์ก็ได้นะ
อืม เออ
<chuckles>
แต่ก่อนจะถึงตรงนั้น เอาเพลงมาก่อน ไม่แน่เราอาจจะได้คู่ใหม่คู่ฟัดคู่อะไรก็ได้แล้วแต่สักอย่างของวงการเรามีคิงคองกับกอซิล่าไปแล้ว เรามีเจสันกับเฟรดดี้ไปแล้ว
<laughs>
นะ มันจะไปแปลกอะไรถ้าเราจะมีเอเลี่ยนกับพรีเดเตอร์
เออ
ทำมันต่อไปเออมา
อีกสักครู่ <chuckles>
ทำสานต่อสิ่งที่ทำมา
น่าสนน่าสน
เออ
<chuckles>